นี่ที่ช่วยเศรษฐกิจอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้นี่ไงเศรษฐกิจยาเสพติดอะเยอะชิบผงเลย
อืมจริงครับเยอะมาก
และเม็ดหนึ่งไม่กี่สิบตังค์แล้วเดี๋ยวนี้
ผมเนี่ย สนับสนุนให้ทำกัญชาให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะสนับสนุนตั้งแต่ต้นเลยก่อนที่ภูมิใจไทยจะมาด้วยซ้ำไป นะว่ากัญชาควรจะถูกต้อง แต่เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะมีออกกฎหมายควบคุมทำถูกไหมถูกต้องแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะ เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะเข้าใจ เป็นสิ่งที่ทักษิณโจมตี เพราะหวังผลทางการเมืองเพื่อปลุกประชาชนลุกฮือขึ้นมา ล้มและเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งช่วงระหว่างนี้ พลังงานนะครับเรื่องของกัญชาเป็นเป้าหมายในการโจมตีสำคัญโดยมีม็อบในกรุงเทพมหานครและจู่ๆก็ฟลุกเกิดเหตุวินาศกรรมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์วันนี้มานอกสถานที่มาอยู่กันในรถ นะครับมาทำคลิปกันวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ของทักษิณชินวัตร นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาหลบหนีนะครับในคดีทุจริตคอร์รัปชัน น้องสาวก็หลบหนีในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หลบหนีอยู่ในประเทศดูไบ นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณออกมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเกี่ยวกับ กัญชา บอกว่า นโยบายกัญชาเสรีจะชนะหรือหายนะของประเทศ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าทักษิณเขาว่ายังไงแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คุณโทนี่มองเรื่องกัญชายังไงครับ
ๆอืม
กินแล้วเมา
มันจะเป็น New Economy ของไทยไหมฮะ อย่างเช่นว่าทำให้มันเป็นอุตสาหกรรม
ถามจริง
นี่
ครบวงจร
เอาอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ตอน ฝิ่นออกใหม่ๆเขาก็โฆษณาว่าฝิ่นนี่มีสรรพคุณทางยาเยอะ ถามว่ามีไหมมีจริง แล้วเอาไปทำเป็นมอร์ฟีนทำอะไรต่ออะไรพวกแก้ปวดกันเลย แต่ทีนี้ความที่คนเนี่ย เสพแล้วมันติด ไอตัวเชื้อที่ติดเนี่ยมันมีสูง ก็เลยเกิดความเมา ก็เลยเอาไปใช้ในทางที่ผิดผลสุดท้ายมันออกเฮโรอีนมาเลย นะครับเพราะนั้นก็ กัญชาเหมือนกัน กัญชามันมีสารเสพติดอยู่ในตัวมันด้วย แต่มันมีตัวที่เป็นสรรพคุณทางยาด้วยแต่มันต้องสกัด ให้ถูกต้องตามหลักวิชาหลักที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย การ educate กับคนหรือว่าการ educate เด็กวัยรุ่นเนี่ยเด็กเล็กๆเด็กน้อยเนี่ยหรือว่าเป็นการเตือน มันต้องมีต้องทำไปพร้อมๆกันไม่ใช่ว่าปลูกเสรีแล้วปลูกเสรีวันนี้ก็ไม่รู้เสรีเท่าไหร่ปลูกบ้านละต้น20ต้นเกิน20ต้นต้องแบ่งค่าตอบแทนให้รัฐผมว่าตลกว่ะ
อืม อืม
เฮ้ยการปลูกเนี่ยพื้นที่ของเขาก็จะปลูกอะไรมันทำไมต้องไปแบ่งค่าตอบแทนได้แล้วแต่มันต้องไปควบคุมว่าปลูกเพื่อการอุตสาหกรรมปลูกเพื่อการส่งออก หรือปลูกเพื่อการบริโภค มันต้องไปคุมเอาตรงนั้นแล้วก็ปลูกเพื่อการอุตสาหกรรมแล้วคุณส่งใครคุณ supply ที่ไหนคุณมีโรงงานเป็นลูกไล่ของโรงงานหรือเปล่าโรงงานได้มาตรฐานไหม แล้วคุณต้องคุมการขนส่งการอะไรต่ออะไรคือมันต้องครบวงจรไม่ใช่ไปอยู่ๆอยากจะหาเสียงก็บอกว่าเอ้ยปลูกกัญชาเสรีแล้วชนะแล้วแต่ชิบหายหมด คือมันแล้วนี่มาถึงมีการว่าประกอบอาหารทำอะไรได้บ้างใส่แม้กระทั่งไข่เจียว ผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแล้วยังมีกาองอะไรนะอย.ด้วย ไอ้ใบโฆษณา ผมว่ามันเพี้ยนกันใหญ่
อืม
นะครับ มันเพื่อนผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะตอนเป็นนักเรียนร้อยตำรวจ มันปี 4แล้วไม่มีใครคุมแล้วเนี่ยมันปีสุดท้ายแล้วมันก็เอากัญชาเข้ามาสูบตอนช่วงดูหนังสือสอบ มันเสพแล้วมันโอเวอร์โดสอ่ะ มันบอกเฮ้ยโลกมันกำลังจะล่มสลายแล้วเว้ยตะโกนลั่นเลยเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นแล้วเรากลัวมันโดดตึกเรากลัวมันโดดตึกอ่ะ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นต่อตา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้
จริงๆ ครับ
องอย่าทำเป็นเล่นไปในเรื่องของนี้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีสารเสพติดอยู่ในตัว
อืม
มันมีทุกอย่างมันมีโทษและ มีประโยชน์ และไอการที่จะเอา CBD มันออกมาใช้เนี่ยต้องมีการ สกัดที่ถูกต้องตามหลักวิชา
ครับ
มีวันหนึ่งมีคนเอายา เอาเป็นแคปซูลมาให้ผมนะ บอกอันนี้เป็นยาจากไอ้กัญชาครับกินแล้วหลับสบาย ปรากฏว่าหลับสบายจริงแล้วมีอะไรรู้ไหม
อืม
ฝันร้ายต่อ
เนี่ย
ฝันร้ายต่อเพราะมันมีเชื้อมันมียาเสพติดอยู่ไอ้เป็นยาเสพติดสารเสพติดอยู่เพราะเขาไม่
โอ้โห อืม
ได้สกัดเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เขาเอามาบดบดบดมาตากแห้งบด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 แล้วใส่แคปซูล บอกนี่กินเป็น้กินแล้วหลับสบาย
โอ ตาย
ตื่นแต่มีฝันร้าย
นะ
อืม
แต่คนมาให้บอกเสร็จนะ หลับสบายนะครับแต่อาจจะฝันร้ายหน่อย
แต่เสรีมา
เพราะมันมีสารเสพติดอยู่ในนั้น
เปิดเสรี
เข้าใจยัง
มาช่วงหนึ่งคุณเก๋มันก็ไม่ได้บูมขนาดนั้นนะคือตอนนี้คุณเก๋สามารถเดินไปตลาดจตุจักรไปซื้อต้นกัญชาเนี่ยมันก็ไม่ได้กี่ร้อยบาทอะนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบแหมตื่นตอนแรกตื่นเหมือนตื่นทองเลยอะทำเป็นตื่นเต้นกันอะสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีความต้องการของตลาดเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่า
ใช่
นี่
ไปบ้าบอคอแตกมาก
วันนี้ที่ช่วยเศรษฐกิจอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ไงเศรษฐกิจยาเสพติดอะเยอะชิบผงเลย
อืมจริงครับ
อืม
และเม็ดหนึ่งไม่กี่สิบตังค์แล้วเดี๋ยวนี้
เยอะมากๆครับ
30-40 บาทก็เห็นว่า เพราะมันหาง่ายอะ
คือคน ครับคน
แย่งกันขาย
ไปซื้อยาบ้าหาง่ายกว่ากัญชา <laughs> ตอนนี้นะฮะอันตรายมาก
ใช่ ซื้อง่ายมากตอนนี้
ซื้อง่ายมาก
คู่แข่ง
ทักษิณนะได้ไลฟ์ผ่าน ช่องแคร์ของเขากลุ่มของเขาเนี่ยที่มีกลุ่มไทยรักไทยเดิม ว่านโยบายกัญชาเสรีแสดงความคิดเห็นบอกว่าผมจะเล่าให้ฟัง ตอนมีฝิ่นออกใหม่ๆนะครับเขาก็โฆษณาว่าฝิ่นมีคุณภาพทางยาเยอะ นะครับถามว่ามีไหมมีจริงนะครับแล้วนำไปเป็นมอร์ฟีนพวกยาแก้ปวดต่างๆแต่ทีนี้ ความที่มันเสพแล้วติด ก็เลย มีการเอาไปใช้ผิดๆนะครับสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นเฮโรอีน นะครับกัญชาก็เหมือนกับ สรรพคุณทางยาแต่ก็มีสรรพคุณในส่วนของยาเสพติด จึงต้องสกัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการเพราะฉะนั้นต้องการที่จะให้ประชาชนศึกษา โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นควบคู่ไปด้วย ไม่ใช่เปิดให้ปลูกโดยเสรีไม่มีการควบคุมแล้วปลูกเสรีวันนี้ไม่รู้ว่าเสรีแค่ไหนปลูกบ้านละ20ต้น นะครับเกิน20ต้นต้องแบ่งค่าตอบแทนให้กับรัฐ ผมว่ามันตลก นะครับการปลูกเพื่ออุตสาหกรรมปลูกแล้วส่งใคร supply ที่ไหน มีโรงงานหรือเปล่า โรงงานได้มาตรฐานไหมมันคือการครบวงจรไม่ใช่อยู่ๆอยากจะหาเสียงบอกปลูกกัญชาเสรีแล้ว เกิดความเสียหายตามมานะครับ เพราะต้องอย่าลืมว่ากัญชามีสารเสพติดทุกอย่างมีโทษแล้วมีประโยชน์แต่การที่จะเอาสิ่งดีๆออกมาใช้มันก็ต้องมีการสกัดตามหลักวิชาการ นะครับอย่างวันหนึ่งก็มีคนเอาแคปซูลมาให้ผมบอกเป็นยามาจากกัญชา แล้วกินแล้วหลับสบายปรากฏว่ากินแล้วหลับสบายจริงๆฝันร้ายทั้งคืน เพราะมันมีสารเสพติดอยู่เขาไม่ได้สกัดเป็นเรื่องเป็นราวเอามาบดแล้วใส่แคปซูลเลย นะครับแล้วยังมีการแนะนำใส่ ประกอบอาหาร ใส่แม้กระทั่งไข่เจียวมันเพี้ยนกันไปใหญ่ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะตอนเรียนในร้อยตำรวจปี 4มันเอากัญชามาสูบในช่วง หนังสืออ่านหนังสือสอบ มันเสพแล้วโอเวอร์โดสนะครับตะโกนลั่นเลย โลกกำลังจะล่มสลายแล้วเว้ย เรากลัวมันโดดตึก นี่คือสิ่งที่ผมเห็นกับตาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่าทำเป็นเล่นไปนี่คือการแสดงความคิดเห็นของทักษิณชินวัตรนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ นะครับจากหลังจากที่มีการเปิดให้กัญชาเป็นกัญชาเสรีและกำลังมีช่องว่างทางกฎหมายเพราะกำลังจะมีการออกกฎหมายเพื่อควบคุมว่าเสพได้ในช่วงเวลาไหนและอย่างไร เอาล่ะ ในเรื่องของกัญชาพวกเราคงทราบกันแล้วล่ะ ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีประโยชน์ นะครับโทษมีไหมมีแต่น้อยกว่าบุหรี่ด้วยซ้ำไป นะครับถามว่าเสพกัญชามากๆหรือสูบกัญชามากๆสูบบุหรี่มากๆเนี่ย ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย อันไหนมีโทษมากกว่ากันบุหรี่มีโทษมากกว่านะครับถามมาสูบมากๆแล้วจะเป็นยังไงทั้งบุหรี่และกัญชามีโทษทั้งนั้น นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ กัญชามันสามารถรักษาโรคได้ นะครับทำไมทักษิณทำการโจมตีมากในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของกัญชาเพราะเป็นความสำเร็จของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เฉพาะทักษิณนะก่อนหน้านี้ กลุ่มฝั่งฝ่ายค้านก็ออกมาโจมตีอย่างหนักเลย นะครับหลังจากที่มีการไปแย่งพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับของฝั่งภูมิใจไทยเรื่องของกัญชาจึงเอามุ่งทำการโจมตีภูมิใจไทยเป็นสำคัญ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้ยื่นเรื่องเคลื่อนไหวจนเป็นที่มาของกัญชาเสรี นะครับผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีในเรื่องของกัญชาถูกปล่อยออกจากศาลทั้งหมด กัญชาในระหว่างนี้นะที่ผมทำคลิปเนี่ยมันยังไม่มีออกกฎหมายควบคุมซึ่งอาจจะปลูกได้10ต้นอาจจะห้ามคนขับขี่ ยานพาหนะรถสูบกัญชาขณะขับขี่รถห้าม ห้างสรรพสินค้านะครับรถยนต์ นะครับแล้วก็สถานที่สาธารณะห้ามสูบกัญชาหรือสูบเหมือนหลักเกณฑ์เดียวกับบุหรี่เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาในอนาคตโรงเรียนค่ายทหารเนี่ยเขาห้าม สูบกัญชาแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทำไม ทักษิณมุ่งมาโจมตีในเวลานี้ นะครับ ไม่ต้องแปลก ใจนะฮะทักษิณบุกไปในพื้นที่ ของ ภูมิใจไทยและใช้วาทกรรมว่า ไปทำการตี หนูนะไปปราบหนูปราบหนูก็คือเสี่ยหนูภูมิใจไทย ไปเล่นงานไปโจมตีและ พอนโยบายนี้ออกมาประชาชนได้ประโยชน์ เขากลับตาลปัตรเลยนะก่อนหน้านั้นก็บอกสนับสนุนดีอย่างนั้นอย่างนี้พอ มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า มีกัญชาเสรีสิ่งที่ตามมาก็โวยวายอาละวาดไปเปรียบเทียบเหมือนฝิ่น นะครับ <coughs> ต้องไปถามฮะ ว่าใครนะในเมื่ออดีตที่ผ่านมา มีการขนเฮโรอีนมาที่จังหวัดลำปางแล้วปรากฏว่าเอ๊ะมันน่าคล้ายๆกันนะพี่น้องคู่นี้ นะสุดท้าย นะฮะฝิ่นที่ถูกขนมาแล้วมาเป็นเฮโรอีนเนี่ยกลับกลายเป็น ยาง นะฮะคดีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง นะฮะต้องไปศึกษาดูนะ อีกประเด็นที่น่าสนใจเอ๊ะมันมีใครนะมีข่าวบอกว่าไปลงทุนกับพวกว้าแดง นะที่ค้ายาเสพติดไปทำเมืองหลวง ใครนะใครนะในสมัย พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารบก นะฮะก็จะข้ามไปเลยนะตอนนั้นนะไม่รู้ว่าใคร เอ๊ะใครนะ ที่มีนโยบายในการปราบปรามยาเสพติดจนมีคนเนี่ยเสียชีวิตมากกว่า 2,000 คน นะครับสิ่งเหล่านี้คือประวัติศาสตร์ที่เราควรรู้ นะครับเรื่องยาเสพติดเป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายแต่เรื่องของกัญชามันคนละเรื่องกัน กัญชามันสามารถรักษาโรคพาร์กินสันได้ โรคนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมะเร็งมันรักษาได้ นะครับต้องสกัดเป็นยา นะครับส่วนเรื่องของการเอามาสันทนาการหรือเอามาสูบนั่นนะ เป็นเรื่องของดุลพินิจ นะฮะบอกโอ้ยเด็กจะต้องสูบก็เหมือนบุหรี่อ่ะ เด็กยาสูบมันก็สูบไม่ได้เด็กก็ไม่สูบอย่างผมเนี่ย สนับสนุนให้ทำกัญชาให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะสนับสนุนตั้งแต่ต้นเลยก่อนที่ภูมิใจไทยจะมาด้วยซ้ำไป นะว่ากัญชาควรจะถูกต้อง แต่เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะมีออกกฎหมายควบคุมทำถูกไหมถูกต้องแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะ เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะเข้าใจ เป็นสิ่งที่ทักษิณโจมตี เพราะหวังผลทางการเมืองเพื่อปลุกประชาชนลุกฮือขึ้นมา ล้มและเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งช่วงระหว่างนี้ พลังงานนะครับเรื่องของกัญชาเป็นเป้าหมายในการโจมตีสำคัญโดยมีม็อบในกรุงเทพมหานครและจู่ๆก็ฟลุกเกิดเหตุวินาศกรรมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆนะครับกัญชากลายเป็นเรื่องของการเมืองเพราะ มีการแสวงหาอำนาจเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของนักการเมืองเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่มีเจตนาที่จะมีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเองเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน
เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงามก้อง เกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทย